สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุน และเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ ของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกรตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว ไพ่พลังงานเนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอขอพลังงานของไพ่ของชาวธาตุดินนะครับ คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ขอเปิดพลังงานของไพ่พื้นดวงชะตาให้กับคุณนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ใบแรก มีไพ่แห่งการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพง การบล็อกการติดต่อการสื่อสารก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการลังเลการตัดสินใจในช่วงนี้เป็นไพ่ของความรู้สึกที่มันเหมือนการปิดกั้นในตัวของคุณเอง อาจจะยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งที่กำลังดีๆที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับคุณด้วยก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะ เป็นไพ่ของดาวพฤหัส เป็นไพ่ของครูบาอาจารย์ เป็นไพ่ของทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยเปลี่ยนแปลงในทุกๆวันในตัวของคุณเองนะ เป็นไพ่ของวันเวลาที่อาจจะไม่หมุนย้อนกลับนะครับ ในสิ่งที่คุณอาจจะตั้งใจทำในปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าในตัวของคุณนะ มีไพ่พลังงานของเก้าถ้วย เป็นไพ่แห่งความไม่ได้เติมเต็ม ความเจ้าชู้ก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับความรู้สึกคุณที่เติมเต็มให้กับใครเท่าไหร่หนึ่ง แต่เขาไม่ไม่เคยเติมเต็มในหัวใจของเขาก็ได้นะ มีไพ่พลังงานการเดินจากการหันหลังออกมา เป็นไพ่พลังงานการที่คุณถอยออกมากับความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะ เป็นไพ่ของความเสียใจกับความรู้สึก มีคนที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเสียใจกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณนะ มีไพ่พลังงานการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพง การบล็อกการติดต่อการสื่อสาร หรือมีไพ่แห่งการที่คนคนหนึ่งจะกลับมาทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ กลับมาแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณนะครับ มีไพ่ของสิบเหรียญ ความมั่งคั่ง ความมั่นคง เงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร เป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงิน การมองถึงอนาคตเงินเก็บเงินก้อนนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันเป็นไพ่พลังงานของผู้คงแก่เรียน เป็นไพ่ของการที่เหมือนมีความคิดต่างๆในตัวของคุณเอง เป็นไพ่แห่งการกลับมาคิดการกลับมาชั่งใจในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา หรือมีไพ่พลังงานของครูบาอาจารย์ก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวของคุณเองด้วยก็ได้นั่นในช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะครับ เป็นไพ่ของพลังงานของไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยนะ เป็นไพ่ของคนที่เอาใจใส่ เป็นไพ่ของคนที่ดูแลในตัวของคุณนะ เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนรอบข้างก็ได้ เป็นคนที่ใจบุญใจสุนทานนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่กลับมาถือในความรู้สึกในหัวใจของคุณไว้ เป็นไพ่แห่งการดูแลในตัวของตัวเองนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่สองไม้เท้าการวางแบบแผนการวางเป้าหมาย การขยับขยายในหน้าที่การงานในความคิดของคุณก็ได้นะ เพราะมีไพ่ของไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่แห่งการที่คุณมองถึงอนาคตต่างๆในตัวของคุณเอง ความหวังการวาดฝันในอนาคตข้างหน้าของคุณ เป็นไพ่ของเดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุม เป็นไพ่ของความโดดเด่นความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองนะ เป็นไพ่ของแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเอง กับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาในอนาคตข้างหน้า คุณอาจที่จะเทกับปัญหากับความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจลงสายน้ำไปแล้วก็ได้ เป็นไพ่แห่งการที่กลับมาดูแลในตัวของคุณเองนะครับ มีไพ่พลังงานของความอึดอัด ความกดดัน การที่เหมือนกับพูดกับคน ที่พูดกับคนอื่นไม่ได้ในความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ ความอึดอัดที่ไม่อยากที่จะบอกให้กับใครรู้ก็ได้นะ ในความรู้สึกของคุณมันช่างอึดอัดในความรู้สึกเลยก็ได้นะ ในตอนนี้เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับความที่คุณอาจจะมองถึงในตัวตนของคุณด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของวันเวลาสิ่งต่างๆนะ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงในทุกๆวันในตัวของคุณ เป็นไพ่ของการที่จะได้พบเจอสิ่งดีๆ ผู้คนมากมายในชีวิต หรือการเดินทางข้างในวันข้างหน้าของคุณ มีการพบเจอเพื่อนใหม่ มีการพบเจอคนรู้จัก ต่างๆนะครับ คุณเป็นคนที่เรียนรู้หรือเป็นการที่คุณพบเจอกับสังคมใหม่ ผู้คนใหม่ที่เข้ามาด้วยก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่การตัดโซ่แห่งพันธนาการในความรู้สึก การตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของคุณเอง เป็นไพ่แห่งการผูกมัด เป็นไพ่แห่งการที่มีการผูกพันกันอยู่นะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณจะเลือกเส้นทางเดินในตัวของคุณนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ ข่าวนั้นนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่การที่มีแรงบันดาลใจ ความอบอุ่นในตัวของคุณเอง ความพลังงานของความคิดที่สร้างสรรค์ในตัวของคุณนะ เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้ในทุกๆแบบของคุณก็ได้นะ ชาวธาตุดินเนี่ย เป็นคนที่เรียนรู้หรือการที่คุณเรียนรู้เกี่ยวกับด้านออนไลน์ สื่อสารต่างๆ ในช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่เซลติคอส พลังงานไพ่สิบใบนะครับ อของชาวธาตุดินนะครับ คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหม มีคนเก่าๆคนเดิมๆที่อาจจะคิดถึงทบทวนในตัวของเขาอยู่ด้วยก็ได้นะว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดไป สิ่งที่ทำให้คุณต้องถอยออกมากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาในตัวของเขาก็ได้นะครับ มีไพ่ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ นะธาตุลมกุมตุลเมถุนนะมีไพ่ของคนที่อาจจะกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีถือความรู้สึกของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะหรือการที่คุณอาจจะได้พบเจอใครบางคนในช่วงนี้ของคุณก็ได้สำหรับบางท่านอาจจะลืมคนเก่าเจอพบเจอกับคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์แล้วก็ได้นะพูดถึงเรื่องอนาคตพูดวางแบบแผนวางเป้าหมายระหว่างคุณกับเขาก็ได้คนคนนี้อาจจะอยู่ในสายงานกับคุณเป็นไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆที่รู้สึกเสียดายหรือรู้สึกเสียใจซะมากกว่าแล้วก็ได้ที่ขาดคนที่เคยห่วงใยที่ขาดคนที่เคยดูแลที่ขาดคนที่คอยเตือนเขาคอยบอกเขาก็ได้นะครับขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ ดินกันย์พฤษภมังกรก่อนนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของคุณนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ The Fool นะเป็นไพ่ของคนที่คบไปเรื่อยคนที่รักไปเรื่อยหรือคนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่คุณคนที่ไม่ได้แคร์คุณก็ได้นะมีคนที่เหมือนกับความรู้สึกที่ผ่านมาของคุณเหมือนช่างโดดเดี่ยวเหมือนช่างอ้างว้างในความรู้สึกในสิ่งที่คุณดูแลกับใครสักคนหนึ่งคุณอยากที่จะได้รับคนที่เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกัน The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีไพ่ของความเริ่มต้นหรือดวงที่มีเสน่ห์หรือคนคนหนึ่งที่มีเสน่ห์ในสิ่งต่างๆที่เขามีเสน่ห์อาจที่จะมีคนที่เข้ามาหาเขาเยอะก็ได้นะเป็นไพ่ของเก้าเหรียญโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระการมองถึงอนาคตความมั่นคงในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างแล้วก็ได้นะในตอนนี้ของคุณนะครับมีไพ่พลังงานของปัญหาความขัดแย้งมีบุคคลที่สามเอาปัญหาและเรื่องราวต่างๆเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นปัญหาที่มันอาจที่จะเลื้อนรังหรือการที่มีความผิดใจซึ่งกันและกันก็ได้นะมีไพ่แห่งการที่ความหวังอนาคตการคาดคะเนถึงอนาคตข้างหน้าในตัวของคุณทุกเส้นทางเดินเนี่ยอนาคตยังมาไม่ถึงคุณอาจจะมองถึงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในตัวของคุณการวางแบบแผนการวางแบบแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับมีไพ่แห่งการ move on ออกมากับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาการเวลาจะเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นการฝ่าฟันต่อคลื่นลมอุปสรรคต่างๆในตัวของคุณกำลังที่จะผ่านพ้นไปความรู้สึกที่ผิดหวังสามดาบเนี่ยมีคนที่ดึงตกอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าก็ได้หรือคำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจคุณก็ได้นะเป็นไพ่ของความเจ็บปวดในความรู้สึกในตัวของคุณนะครับมีไพ่พลังงานการกลับมาถือความรู้สึกหรือมีพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้หรือมีไพ่แห่งการที่คุณดูแลและการเอาใจใส่ตัวของคุณเองก็ได้นะมีไพ่พลังงานของความทุ่มเทความพยายามความตั้งใจแปดเหรียญเนี่ย เป็นไพ่แห่งการที่สร้างในตัวของคุณเองก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการมองถึงอนาคตนะครับ เป็นไพ่แห่งการวนกลับการหวนคืน The Magician เนี่ย เป็นไพ่ของผู้รู้คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ คนที่มีความรู้ความสามารถ หรือเป็นคนที่หาความรู้อยู่ตลอดเวลาในตัวของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่เขาทำคุณ สิ่งที่ดีที่สุดหลุดมือไปก็ได้ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณมอบแต่สิ่งดีๆ ให้กับคนที่คุณรักนะ มีไพ่ของความเติมเต็ม ความห่วงใย ความเป็นครอบเป็นครัวคุณกับเขา เคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตกับอดีตที่ผ่านมากันแล้วนะ เป็นไพ่แห่งการที่มีอนาคตร่วมกัน มีเป้าหมายเดียวกัน แต่มีคนที่ผิดสัญญากับคุณก็ได้ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ The World คุณเป็นคนที่เรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้ว เป็นไพ่แห่งการที่สิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของเมเจอร์เนี่ย นี่เป็นไพ่ของการที่เหมือนคนคนหนึ่งเคยวนกลับกับคุณ ไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว คนคนนั้นอาจที่จะเคยทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณเสียใจ ไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณอาจจะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในวันข้างหน้าของคุณด้วยก็ได้นะ เพราะมีไพ่ของ The Star เนี่ยเป็นไพ่แห่งการที่เข้ามาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หรือเป็นไพ่พลังงานการพบเจอคนที่มีสิ่งที่ คล้ายๆกันก็ได้ คนที่เท่าเทียม คนที่ยุติธรรม ซึ่งกันและกันนะ เป็นไพ่ของชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่มีความรู้สึกในตัวของคุณที่ชัดเจนในความรู้สึกในตัวของคุณแล้วก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เข้มแข็ง ความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง หรือมีไพ่ของการตกลงข้อกฎหมายที่ยังเป็นพันธะผูกพันระหว่างคุณอยู่ยังตัดกับคำไม่ได้ก็ได้นะ มีคนที่ชั่งใจหรือคุณที่เป็นคนที่พยายามที่จะประคับประคองในความรู้สึกที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะ การตัดใจจากอะไรมันคงยากในความรู้สึกในตัวของคุณอยู่นะ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนมีปัญหาเข้ามานะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณชั่งใจในความรู้สึก มันจะมีข้อเปรียบเทียบและชั่งใจในความรู้สึกของคุณว่ากับสิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณอยากที่จะได้รับความชัดเจนความเท่าเทียมซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไพ่ของหนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีที่คุณอาจจะเริ่มต้นให้กับตัวคุณเองแล้วก็ได้ การ move on ไปข้างหน้าทุกเส้นทางในวันข้างหน้าสวยงามเสมอนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่จะมีสิ่งดีๆโชคดีสิ่งใหม่ๆมีอะไรที่จะต้องเรียนรู้อีกมากมายในชีวิตของ เรานะ อ่า มีไพ่พลังงานการที่ เริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของคุณเองนะครับ กับอดีตที่ผ่านมาของคุณ มีไพ่แห่งการที่ผิดหวังในความรู้สึกนะ อ่า มีไพ่แห่งการที่บล็อกการปิดกั้นการมีกำแพงกันไปนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับอ่าขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของคุณนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะอ่าขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันนะครับ ว่าคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมนะอ่าขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาก่อนนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์การตื่นรู้คำอธิษฐานขอพรของเขาหรือเป็นไพ่แห่งการกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งในตัวของเขาเหมือนกับความว่างเปล่าเหมือนกับความช่วยเหลือที่คุณเคยช่วยเหลือเขาหรือเป็นพลังงานการที่เขาคิดว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาไม่เคยดูแลคุณหรือการไม่ได้สนใจคุณเหมือนเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันก็ได้นะมีไพ่ของ The World เนี่ยเป็นไพ่แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มามันมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจในความรู้สึกกับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มาก็ได้หรือมีไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันหรือมีไพ่ของกาลเวลาโชคชะตาสิ่งต่างๆจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะพร้อมที่จะเริ่มต้นอนาคตด้วยกันอีกครั้งหนึ่งหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับเข้ามาปรับความเข้าใจหรือการที่คุณกับเขาได้กลับเข้ามาสร้างรากฐานให้กับคุณและเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีไพ่ของหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าการกลับเข้ามาคราวนี้ของเขาอะคุณจะดูถึงความชัดเจนในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาก็ได้นะมีไพ่พลังงานของการปิดกั้นการมีกำแพงเป็นไพ่ของความเจ็บปวดในความรู้สึกลึกๆแล้วในความรู้สึกของเขาก็ว้าวุ่นกังวลใจเสียดายเสียใจเจ็บปวดกับความรู้สึกที่เขาทำให้ความรู้สึกดีๆของคุณต้องจบกันออกมาก็ได้นะมีไพ่แห่งการอยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีการเดินหน้ากลับมาของเขาหรือการ take action ของเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่ หกถ้วยนะครับเป็นไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เคยเกื้อหนุนคนที่เคยเกื้อกูลคนที่ดูแลห่วงใยเขาเหมือนแม่ดูแลลูกนะมีไพ่ห้าดาบการเลิกลาการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือเป็นฝ่ายเขาที่ไปพบเจอใครแล้วเหมือนกับปัญหาที่ว้าวุ่นเป็นฝ่ายเขาที่หวาดระแวงในคำพูดโกหกของคนคนหนึ่งก็ได้นะเป็นไพ่แห่งความชั่งใจการที่เหมือนชั่งใจในความรู้สึกการเริ่มต้นใหม่การวนกลับที่จะวนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเป็นคู่ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้มันเหมือนอย่างที่ยังตัดกันไม่ขาดมันเหมือนกับคนที่เป็นคู่กันเคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาคนที่เคยตักบาตรร่วมขันกันมาก็ได้นะเพราะมีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับคุณนะโชคชะตาสิ่งต่างๆขึ้นอยู่กับเวลาของคนคนหนึ่งคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูล กันและกันคนที่จะมาพิสูจน์ตัวของเขาเองว่าเขากลับ เข้ามาข่าวเนี่ยเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าก็ได้นะ เพราะมีไพ่แห่งการที่มีไพ่ของไพ่คู่คนที่คอยค้ำจุนซึ่งกันและกันอยู่นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะ โชคชะตาอาจที่จะมีการนำพาคุณกับเขาให้กลับเข้ามาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะครับอของชาวธาตุดินนะะ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาก่อนนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ มีไพ่ของ Eight of ครับ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้น เป็นไพ่ของถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกนะครับ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นที่รักตัวเอง คนที่เห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่คุณรักตัวเองแล้ว คุณอาจจะยังดูถึงสถานการณ์ความรักที่จะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เขาอยากกลับเข้ามาขอโทษขอร้องกับคุณ อยากกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณนะ เพราะมีไพ่แห่งการที่เขาอยากกลับเข้ามาถือความรู้สึกของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เป็นไพ่ของการที่เหมือนการกลับเข้ามาง้อคราวนี้ของเขาเนี่ย เป็นการที่เหมือนเอาใจคุณ เอาใจทุกๆอย่างแก่คุณก็ได้นะ มีไพ่ของ The Hermit นะครับ ชาวกันย์ลัคนากัน เป็นไพ่ของสามถ้วย Third Party หรือการที่ยังตกอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้า หรือเขาเป็นฝ่ายที่จะต้องเลือกสิ่งต่างๆด้วยตัวของเขาเอง การเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของเขาเพื่อเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ หรือเขากำลังที่จะเคลียร์ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาอยู่ก็ได้ เพื่อกับที่เข้ามาขอโอกาสการง้อของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีไพ่ของ Queen of Wands นะ เป็นไพ่ของราชินีถือไม้เท้านะครับ เป็นไพ่ของความนิ่งความเงียบ มีไพ่ของ The Empress สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มีไพ่พลังงานของไพ่ Judgment เป็นพลังงานของผลวิบากกรรม เป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์ทรมานในความรู้สึกแล้วก็ได้นะครับ ผลแห่งการกระทำอาจที่จะไปพบเจอใครแล้วโดนกระทำเหมือนกับคุณ เหมือนกับเขาที่ทำไว้กับคุณด้วยก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับความวิบากกรรมที่เขาได้ทำไว้นะ มีไพ่แห่งการกลับมาง้อขอคืนดีในความรู้สึกนะรู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันนะครับ เป็นไพ่แห่งการฝ่าฟัน เป็นไพ่แห่งความเข้มแข็ง เป็นไพ่แห่งความเด็ดเดี่ยวในตัวของคุณนะ เป็นไพ่ของความเป็นผู้นำในตัวของคุณเองนะครับ ชาวธาตุดินเนี่ยมีความเป็นผู้นำในตัวของคุณสูงนะ เป็นคนที่มองถึงอนาคต เป็นคนที่วางแบบแผนในครอบครัวของคุณนะ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนคนคนหนึ่งนะ คนเก่าอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดี เป็นไพ่ของพรหมลิขิตหรือคู่คนที่คุ้นเคย ที่ยังตัดกันไม่ขาด เป็นไพ่แห่งความผูกมัด คำมั่นคำสัญญาที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน คนที่เคยผิดสัญญาอยากกลับเข้ามาขอโทษคุณอีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่คุณว่าคุณอยากที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าก็ได้นะ เพราะมีไพ่แห่งการที่คุณเป็นคนที่เหมือนกับความรู้สึกตอนนี้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งและโอกาสต่างๆ คุณจะเป็นคนที่เลือกสิ่งต่างๆด้วยตัวของคุณเองนะครับ ในโชคชะตา ในโชคชะตาในวันเวลาที่เป็นของคุณเนี่ย คุณจะสร้าง ในสิ่งต่างๆด้วยตัวของคุณเองนะครับอขอดูพลังงานของไพ่ สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่สิบไม้เท้านะครับ ความแบกภาระ ความพยายาม ความทุ่มเท ความตั้งใจในตัวของเขานะ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับความรู้สึกตอนเนี้ย เหมือนกับความทุ่มเท ใน ตอนนี้ของเขาก็ได้ หรือการที่คุณมีความรับผิดชอบภาระหน้าที่ที่คุณต้องทำในตอนนี้ของคุณก็ได้นะ เป็นไพ่ของการทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของสองถ้วย การพบเจอทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ได้มาพบเจอกัน คนที่เรียนรู้ซึ่งกันและกัน คนที่ทำให้คุณผิดหวังอาจที่จะเป็นการที่เขาคิดถึงห้วงเวลาดีๆ วันเวลาดีๆ ที่คุณกับเขาเคย ดูแลและเคยห่วงใยซึ่งกันและกันก็ได้ คนคนนี้ที่มีไพ่แห่งการที่กลับเข้ามายอมทุกๆสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งในความรู้สึกนะ มีไพ่ของหนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดี สิ่งใหม่ๆ โชคแบบฟุกๆก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณอาจจะมีโชคดี สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในตอนนี้ของคุณนะครับ เป็นไพ่แห่งการกลับมารักตัวเอง เป็นไพ่แห่งการปิดกั้น เป็นไพ่ของคำอธิษฐานขอพรของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่าง การอธิษฐานขอพรของคุณกำลังที่จะเป็นจริงนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้ หรือการที่คุณได้พบเจอกับคนใหม่ พบเจอกับคนที่อยากเข้ามาดูแลคุณก็ได้ หรือการที่คุณกับเขาได้พบเจอกันแล้วก็ได้นะ มีไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดี การพัฒนาความรัก การเป็นครอบเป็นครัวนะครับ มีไพ่ของ The Fool นะ เป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นการเริ่มต้นความเป็นอิสระในตัวของคุณนะ เป็นไพ่ของทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ เป็นไพ่ของเจ็ดถ้วย โอกาสที่มีให้กับคุณ โอกาสมีไว้คนไขว่คว้า โอกาสมีไว้คนเห็นคุณเห็นค่า มีคนที่คิดถึงความฝัน มีคนที่คิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันก็ได้ ความอบอุ่นที่คุณกับเขาเคยมีเป้าหมายเดียวกัน ทุกเส้นทางเดินกว่าจะถึงเป้าหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย การทำอะไรอย่างสม่ำเสมอในตัวของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างสิ่งที่คุณหวัง อย่างสิ่งที่คุณตั้งใจ มี Eight of Cups เนี่ย มีไพ่แห่งการที่เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดีของคุณอยู่ก็ได้ คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี คนที่ จะเข้ามาเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรที่ดี คนที่พร้อมที่จะจับมือเคียงคู่กันไป ไม่ว่าจะยามทุกข์ยามเศร้ายามเสียใจ ยามลำบาก คุณจะได้พบเจอกับคู่แท้ คู่คนที่เป็นคนที่ พร้อมที่จะเคียงข้างกับคุณนะครับ ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ